แนะนำหลุดออก
ยาย
เป็น นี่ นอนติดเตียงติดบ้านเลยใช่ไหม แล้วตอนนี้ก็เดินไปไหนก็เดินได้
ใช้ไม้
ใช้ไม้เท้า
ไม้ค้ำ
ไม้เท้าไม้ค้ำเดินไป
ใช่
และกินอาหารกินอะไรก็กินได้
อร่อย
กินได้
เข้าห้องน้ำก็เข้าได้แล้ว อาบน้ำเองได้
ก่อนต้องอุ้มไปอาบ
เปลี่ยนเสื้อผ้าได้ ทำอะไรได้ธุรกิจส่วนตัวมันได้ทุกอย่าง ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน ตั้งแต่ฉีดยาโควิดมานี่นะ อ๋อดีขึ้นมา
แต่ก่อนไม่จับแกนี่แกร้องกันเนี่ย
โควิดช่วย
แกบอกที่เจ็บ
แต่ก่อนนี่จับแกไม่ได้เลยนะแต่ก่อนนี่จับไม่ได้เลยนะ จับแขนก็ไม่ได้ผูกตรงไหนก็ปวด
อาการดีขึ้น ฉีดกี่เข็มแล้วคุณแม่ สองเข็มเลยไหมอยากจะฉีดเข็ม3เข็ม4ไหม
ไม่รู้
กลัว
นั่นแหละ
อาจจะไปต่างกับลูกเขา
อาจจะไม่ถูกก็
ไปไข่
เนี่ย
แต่ละหนังต้อง นี่ยังผมไป
จากที่อยู่บนเตียงไม่ได้อยู่แล้วนะคะ
ไปโลด
ช็อตเด็ด
แบบอย่าง
คนไปประเด็นขี้แต่เขาก็ว่ามันหย่อน
เป็นโรคอะไรเมื่อก่อนเลย
เกา
โรคเกานี่เดินได้ไหม เดินไม่ได้ใช่ไหม
แล้วมันปวดมัน
เป็นกี่ปีอะ
3 ปี
3 ปี
3-4 ปี
แล้วหลังจากนั้นเห็นบอกว่าไปฉีดวัคซีนโควิด -19 แล้วอาการมันเป็นยังไงล่ะคะนี่
ไตวายด้วย
ไตวายด้วยนะไตด้วยนะยาย
มันดีขึ้นเป็นยังไง
มันก็เดินไปได้อะไรได้
เมื่อก่อนนะ
ไม่ได้เลย
ติดเตียงเลยเหรอ
มันดีแต่ก่อนเยอะ
ขาแกแข็งเลยเมื่อก่อนแกลง
บุญคุณพวกอสมเพิ่น มาบอกว่าฉีดยาเด้อ เอาไปฉีดแล้วมันก็ดีเข็มแรกอยากลุกไตมากเข็มสอง แม่สิลุกไปเลยลุกเดินมาเลย คุณหมอเพิ่นซอยยาเพิ่นดี
ขอบคุณอสม ผู้ใหญ่กำนันที่มาบอกให้ไปฉีดวัคซีนนะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่รพสตด้วยใช่ไหม กินข้าวได้ไหมเนี่ย
ได้